สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์ครัวคุณย้งวันนี้เราขอเสนอเมนูกะเพราเครื่องในไก่ก็จะมีกะเพราเครื่องในไก่จ้า กระเทียมจ้า พริกขี้หนูจ้าติดตามครับกิ้วอ่าขั้นแรกเราก็จะตำกระเทียมกับพริกขี้หนูนะจ๊ะนะจ๊ะ ให้แหลกเลยนะจ๊ะ นำกระเทียมนะแล้วก็พริกขี้หนูจุ๊บจุ๊บ ลงไปคั่วก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่นะ อ่าพอกระ กระเทียมหอมนะเราก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้า นะคลุกวงในเลยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยฮะเครื่องในไก่นี่เราก็ไปทำความสะอาดก่อนนะฮะโดยล้างกับน้ำเกลือนะฮะก่อนนะจ๊ะนะจ๊ะนี่กินเตะจมูกป้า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 เลยนะฮะจุ๊บจุ๊บเลยนะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ปรุงรสนะด้วยหอยนางรมนะซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาเล็กน้อยนะจ๊ะนะจ๊ะคลุกเคล้าคลุกเคล้าจ้า นี่นะ เป็นเมนูง่ายๆครับบ้านๆนะเพื่อนๆไปทำได้เลยนะฮะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราจาบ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 นี่ยิ่งใส่มากยิ่งหอมนะใส่ไปได้เลยนะฮะ นี่ดอกมันก็ใส่ได้นะฮะทำให้กลิ่นหอมได้ด้วยนะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ เป็นเมนูง่ายๆนะฮะเพื่อนๆก็ไปทำดูได้นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ นี่นะฮะ จุ๊บจุ๊บจับจับ กิ้วกิ้วกาบกาบมาแล้วจ้า ผัดกะเพราเครื่องในไก่จุ๊บจุ๊บถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จะได้ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้กิ้วกิ้วไปละกิ้วกิ้วหอมกุญชา